กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นะครับพี่น้องครับ สิพามาเบิงเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเด้อมื้อนี้ยี่สิบหกมกราคมหกเก้า นะครับก็ต้องกราบประทานอภัยในความล่าช้าเนาะทิดแดงเพิ่งสิกลับจากเมืองละเอียดมา พาพ่อใหญ่ไปหาหมอพี่น้อง นะครับเป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของลาวพัฒนาจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม เริ่มต้นกันที่ พี่สาวน้องบัวเนาะเลข สูตรเพิ่นนะครับพี่น้องครับสองตัวเด้อนะครับทิดแดงจำให้สองตัวสำหรับใบนี้นะครับยี่สิบหกมกราคม ถัดมานี่ก็เป็นสามตัวของเพิ่นนะครับจับแล้วก็จะได้ประมาณซ้ำนี้ละสามตัวนะครับ พี่สาวน้องบัวเนาะ แล้วก็ถัดมานี่เป็นชุดสี่ตัวเพิ่นเด้อนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นสูตรของ พี่สาวน้องบัวนะครับสูตรเพิ่นเพิ่นบ้านลาวพัฒนานะครับเลขฝันเพิ่นข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้องติดตามเด้อนะครับเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังจักหน่อย ไทยร้อยเอ็ดนะครับงวดที่ผ่านมาแปดสี่พี่น้องครับแปดสี่ศูนย์หนึ่งเนาะนะครับมา งวดนี้เด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปดนะครับห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางไทยร้อยเอ็ดนะครับ และก็ตามมาด้วยอาจารย์นุ่มกาฬสินธุ์นะครับทั้งเทิง วิ่งรูดศูนย์นะครับเพิ่นจับหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์เจ็ดสองเจ็ดนะครับทั้งลมวิ่งรูดหกนะครับเพิ่นจับศูนย์หกหนึ่งหกกับสองหก ข้อมูลแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์ แอส สาม เค นะครับพี่น้องครับเพิ่นฟันเจ็ดหกเด้อนะครับ หกหนึ่งหกสองหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดนะครับสามตัวเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสองแปดหกหนึ่งแปดหกสองและกับแปดเจ็ดสองนำเด่นกุมมู นะครับอาจารย์ แอส สาม เค พี่น้อง ต่อเนื่องมาด้วยของอ่า แอด บี บี นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเพิ่นมางวดที่ผ่านมาเด้ งวดนี้ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่และสามสี่นะครับ สองตัวของเพิ่นของ แอด บี บี พี่น้องครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นชุดสามตัวเด้อ แอด บี บี แอด บี บี เลขใหญ่เลขไทยนี่สามตัวเพิ่นแตกในงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับงวดนี้เพิ่น เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเด้ทิดแดงบ่ทันได้เอาสู่เบิ่ง บ่ได้ลงคลิปสองมือพี่น้องครับติดภารกิจงานขาวดำเนาะนะครับแม่ป่าเพิ่นเสีย อาจารย์เจตเมืองศรีเด่นสองกับสามนะครับ สองสาม สองสอง สองหนึ่ง สองห้า สี่สอง หกสอง แปดสอง สี่สาม หกสาม แปดสามและห้าสองสอง นะครับใจถึงกันความสัมพันธ์มั่นคงพี่น้องผมนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด่นสามกับสองอาจารย์เพิ่นจับสามหนึ่ง สามสอง สามหก สองหนึ่ง สองสอง สองหกเพิ่นเด่นสามหนึ่ง สามหกกับสองหกนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์หนุ่มเมืองอุบลนะครับเด่นหนึ่งกับสองเนาะวิ่งรูดหนึ่งและสองอาจารย์เพิ่นจับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งเก้านะครับสองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าสามตัวหกหนึ่งเก้าก็ห้าหนึ่งเก้านะครับพี่น้องครับใจถึงกันความสัมพันธ์มั่นคงนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ตามมาด้วยคนสกลเด้อจ้าสูตรที่หนึ่งเพิ่นนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่น จับ สี่แปดแปดสี่นี่มาอยู่นะครับนี่สูตรที่หนึ่งเนาะ เอางวดนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งเพิ่นเด้อเนี่ย สองหกสองแปดสองเก้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าหกเก้าแปดเก้านะครับพี่น้องครับสูตรที่หนึ่งของคนสกลเด้อจ้า แล้วก็สูตรที่สองเพิ่นนี่ที่เพิ่นจับให้นี่บ่มามาแต่ศูนย์กับหนึ่งเนาะศูนย์หนึ่งนี่มาอยู่นะก็ออกเป็นทั้งเทิง งวดนี้เพิ่นจับหกสี่หกสามหกเจ็ดเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด สี่เจ็ดสี่สองสองเจ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดสามตัวนะครับ สามเจ็ดเก้า เก้าหกเจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดแปดหกและเจ็ดแปดเก้านะครับสูตรที่สองของ คนสกลเด้อจ้า แล้วก็ตามมาด้วยเล่าของปูสารคามนะครับ สองสี่สองสามสองหนึ่งสองเก้าสองห้าสองศูนย์สามสองสามหนึ่ง สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหก สามเจ็ดแปดห้าแปดสามแปดเก้าแปดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดและเจ็ดสองนะครับเล่าของปูสารคาม แล้วก็ถัดมานี่เป็น สูตรใหม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับสี่สามสี่หกสี่แปดแปดสามแปดหกเก้าสามกับเก้าสี่นะครับเล่าปูสารคามสูตรใหม่กราบขอบพระคุณครับหลวงปู่ครับ แนวทางของพอเสรีนะครับพอเสรีตัวเดียวเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวเดียวเก่าพี่น้องขันแม่นบ่ทันเนี่ยแคปเอาเด้อแคปจดเอานะครับที่แดงเฝ้าน้ำพี่น้องสนี่มัน หลากว่าซุมือนะแม่ เพิ่นจับสามหางซ้ำนี่แหละนะครับเก้าศูนย์เก้าเจ็ดกับเก้าแปดพี่น้องครับพอเสรีนะครับ ขันมักน้ำเพิ่นหลุดโหลดเด้อเก้าศูนย์ฮอดเก้าเก้าโหลด ขันขึ้นมักคือเพิ่น อาจารย์แอดกาแฟดำนะครับเด่นสองเด่นเจ็ดเด่นหกพี่น้องนะครับอาจารย์เพิ่นจับสองแปดสองหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกแปดหกเก้าสองเก้าห้าเก้าและก็ สองสองเจ็ดเจ็ดหกหกนะครับสามตัวเจ็ดสองแปดแปดสองหกและแปดเจ็ดเก้า อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นมัก สองเก้าหาเก้ากับสองสองว่าซั่นบ่เนาะนะครับ ในไลน์เพิ่นเพิ่นพิมพ์มาต่างหากเด้ นะครับเป็นตัว ตัวมักเพิ่นว่าซั่นบ่นะครับ และคาถัดมาในล่าวัดใจนะครับอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาเตเว่นก็เลยเอาฝ้าวสู่เบิ่งเตเว่นผู้บ่เว้นแล้วเนาะหาโมงแลงแล้วตัวนี้ นะครับที่แดงเพิ่งสิได้เอาสู่เบิ่งซั่นเด้สองศูนย์เก้าสี่นะครับสี่ตัวนะครับสองตัวนี้สองศูนย์ศูนย์เก้า สองสี่เก้าสี่เพิ่นเน้นแห้งมันสองเก้าเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อเน้นแห้งเน้นกว่าหมู่ นะครับกันหกสองสองหกก็สองสอง นะครับแล้วก็สามตัวสองสองเก้า สองศูนย์เก้าก็ สี่สองหกนะครับพี่น้องครับของแนวทางของอาจารย์แอดกาแฟดำล่าวัดใจนะครับ ข้อมูลแนวทางของเซียนปูหน้าพี่น้องผมนะครับ เด่นหนึ่งกับหก หกเด่นกว่าหนึ่งนะครับเพิ่นจับ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หก เก้าหก ศูนย์หก สี่หกนะครับเซียนปูหน้า แล้วก็ตามมาด้วยอาจารย์แอสุธิพัฒน์นะครับสามหางแค้นแขนหกเก้า สี่เก้า แปดเก้านะครับรูดเก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องครับอาจารย์แอสุธิพัฒน์เพิ่นจำให้แขนแขนจังสี่ละพี่น้องสามหางเนาะ พี่น้องมักคือเพิ่นเนี่ยรูดโลดเดอร์นะครับ อาจารย์แอดพันพี่น้องครับวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับอาจารย์แอดพันนะครับ ตามมาด้วยเจมวยนะครับเด่นสี่กับแปดพี่น้องครับหนึ่งสี่ สองสี่ หกสี่ สี่แปด สองสอง แปดแปด สามตัวแปดหนึ่งสี่กับแปดสองสี่นะครับเจ๊หมวย เอาฟันพี่สาวน้องบัวนะครับสี่ศูนย์สองเก้าก็ สองห้าสองเก้าเนาะนะครับใจถึงกันความสัมพันธ์มั่นคงเด้อพี่น้องครับ นี่ก็คือข้อมูลแนวทางของพี่สาวน้องบัวรอบนี้นะครับเอ่ยเพิ่นก็แบ่งปันมาตั้งแต่พุ่นละนะครับที่แดงก็ฟ้าวเว้าสู่ฟัง หลายผู้หลายคนเพิ่นว่าคือบ่เห็นทิดแดงว่าซั่นผู้ลางคนก็ว่า เอ่อ กับแต่บ่เบิดจังซี่ละเนาะนะครับก็เอากับ ก็พยายามลงสุกสองทางให้พี่น้องเห็นหลายๆนั่นล่ะนะครับพี่น้องครับ คันผู้บ่ทันเห็นซะแท้นี่กดติดตามช่องในเด้อนะครับมันบ่เป็นหยังดอกเนาะ กดติดตามให้แน่กดไลค์ให้แน่นะครับผมมือบ่โพงเด้ <laughs> นะครับเอา <laughs> มันจังสิเห็นน่ะหน้านะครับกดกระดิ่งนำเด้อนะครับพี่น้องครับกราบขอบคุณหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ